ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป อันนี้เนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกเหมือนแบบพี่ๆได้มีโอกาสมามานั่งด้วยตัวเองนะฮะอันอาจจะบอกไม่ได้ว่าทุกคนอาจจะรู้สึก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบที่อันบอกแบบนี้หรือเปล่า แต่ในความตั้งใจเนี่ยอันบอกเลยว่าอยากจะให้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย หรือว่าประมาณสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีครับ เพราะว่าอย่างรถพวกนี้บางท่านเขาอาจจะกำลังมีแผนดูไว้ แต่เขาอาจจะไม่เคยสัมผัส ตรงนี้ถามว่าอาจจะแก้ปัญหาให้กับพี่ๆเหล่านี้ยังไง นั่นคืออย่างแรก อันนี้แนะนำกันแบบตามตรง ต้องมาทดลองขับกับอันแบบนี้ สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็รู้ว่ารถรุ่นนี้นั้นน่าใช้สำหรับการที่เรามาเจอกันแบบนี้ก็จะเป็นตัวคลิปการ test drive นะฮะ รถอีกหนึ่งรุ่นครับที่อยากจะนำเสนอแล้วก็ให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมกันในคลิปนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะฮะ ก็กลับมาเจอกับอันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับพี่ๆครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปรีวิวการ test drive ถ้าเกิดใครที่คุ้นชินคุ้นตากันดีก็น่าจะรู้ว่ารถรุ่นนี้ ดูจากภายในก็น่าจะทราบ นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเอา FORTUNER ตัวพิเศษนะมาแนะนำถามว่าทำไมถึงต้องเรียกว่าตัวพิเศษ เพราะว่าคันนี้มันจะเป็น TRD Sport Carnival นะครับ และอีกอย่างเนี่ยอันได้ TRD ที่อยู่ในรุ่น สองจุดแปด Sigma โฟร์ มาด้วย ถือว่าเป็นอีกคันที่น่าใช้นะฮะ ปรับมุมมองทุกอย่างให้พอดีกับในระดับสายตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกทางด้านซ้ายมือฝั่งขวามือเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับให้เข้ากับสรีระในการขับขี่ของอันจะถนัดประมาณนี้นะสำหรับตัวรถใหญ่นะฮะ ไฟหน้าปงหน้าปัดมีอะไรไม่ปกติแจ้งเตือนไหมนะครับ อะไรอย่างพวกนี้เราสามารถดูแล้วก็ setting ไปในตัวมันได้เลยนะฮะ แอร์ถือว่าเย็นมากๆนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ในในเรื่องตัวการขายนะ อันแค่อยากจะบอกกับพี่ๆทุกท่านว่าตัวนี้คือ TRD นะครับ เพราะว่าสิ่งที่มันไม่เหมือนกับตัวธรรมดาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชุดแต่ง หรือว่าจะเป็นในส่วนของภายในที่มีการตกแต่ง ที่สวยนะครับ ตัวนี้อันก็ตกใจนะ ตอนแรก ถามว่าตกใจเนี่ย ตกใจเรื่องอะไร ตกใจในสิ่งที่มันใส่มาให้ มันเป็นอย่างก็คือในเรื่องของตัวระบบ home theater นะครับ ซึ่งสำหรับลำโพงเนี่ย เขาเลือกใช้เป็นของ เจ บี แอล อันนี้ถือว่าน่าตกใจเพราะว่าส่วนใหญ่อันจะเห็นลำโพงที่มีระดับชื่อเสียงแบบนี้เนี่ย จะอยู่ในรถที่มันจะเป็นอีกคลาสหนึ่งนะฮะ สามารถพูดแบบนี้ได้นะครับ ตัวเนี่ยเป็นรถปีใหม่นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ตรงนี้มันจะลบข้อกำลังหาในการหาสำหรับตัว Fortuner ได้ ถามว่ามันหมายความว่าไง มันหมายความว่าตัวนี้มันจะเป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับ นั่นคือเบาะไฟฟ้าคู่หน้า แล้วก็ตัดหมอก แอล อี ดี ทุกอย่างเนี่ยคือมันครบอัตราศึกอยู่แล้วสำหรับตัวที่คนต้องการใช้งานนะครับ และขับสี่เนี่ยสำหรับ Fortuner เนี่ย มันก็ปรับได้เหมือนรถขับสี่ทั่วไปนะ แต่มันไม่ได้มีการใส่ diff lock มาให้ เพราะว่าตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยมันใส่มาไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดนะฮะสำหรับอย่างถนนลูกลงลูกรังนะครับ หรือว่าในหน้านี้นะ เป็นหน้าฝนเนี่ยเรากำลังจะเจอกับหน้าฝนใหญ่เลย การใช้งานตัวขับสี่พอเวลาที่ถนนลื่นเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะส่วนในเรื่องของวิสัยทัศน์ นะครับในการมอง body สรีระมันก็ไม่ได้แตกต่างจากตัว Fortuner ทั่วไปนะครับ ซึ่งตรงนี้อันเคยมีการรีวิวอันเคยมีการแนะนำก็น่าจะทราบรายละเอียดตรงนี้กันแล้วในระดับหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ถนนค่อนข้างที่จะโล่ง สองจุดแปด นี่เป็น Fortuner เนี่ยนะฮะ สำหรับในมุมมองอันนะ ถ้าเกิดคนที่รักสายแบบ Adventure Family นะครับ หรือว่ามีเวลาในการ relax นะฮะค่อนข้างที่จะบ่อย ไปต่างจังหวัดไปต่างจังหวัดเช่นอะไรครับ กาญจนบุรีนะฮะหรือว่าจะเป็นอย่างใกล้ๆเราเนี่ยฉะเชิงเทราเนี่ยภูเขาเยอะๆเนี่ย อันนี้ถือว่าใช้ได้เลย ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มันเป็นการขับขี่ที่ง่าย แต่เราก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องตัวการขับรถที่เป็นในแบบกึ่งครอบครัว และกึ่งออฟโรดถ้าเกิดเอาไปใช้งานอย่างนั้น จริงๆ ก็ต้องมีฝีมือสักนิดหนึ่งหรือว่าในเรื่องตัวการเข้ากงเข้าเกียร์อะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะคล่องนะฮะ แต่ถ้าเกิดอย่างปกติเนี่ย มันจะเป็นเหมือนพวกแบบอย่างลูกภูเขาต่างจังหวัดอะไรอย่างพวกนี้คือมันค่อนข้างจะโอเคมาก อันนี้ในมุมอันมองเลยนะฮะ เพราะว่าช่วงล่างเนี่ยมันอาจจะไม่แบบ นิ่มนวลอะไรเยอะ อาจจะมีการกระด้างกึ่งๆนิดหน่อย ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ อันนี้ต้องพูดกันแบบตามตรงว่าไม่ได้เสียหายอะไรเลย เพราะว่าสำหรับส่วนอื่นเนี่ย คือมันทำออกมาค่อนข้างที่ดีแล้ว ส่วนอัตราเร่งเนี่ย อันถือว่าอันพึงพอใจ ถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างใช้งานในชีวิตปกติประจำวันทั่วไป อันนี้อันบอกกับพี่ๆได้เลยว่าอันพอใจนะครับ วันนี้ก็ เรามาทำเป็นตัวคลิป test drive เนี่ยพี่ๆครับ ในเดือนมิถุนายนนะ ก็เข้าครึ่งกลางปีกันแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งใช้งานไว้สักคันหนึ่ง Fortuner นี่ก็ถือว่าอยู่ในจุดห่วงโซ่สูงสุดของรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งเลยก็ว่าได้ บางทีมันก็มีคำถามนะครับ คำถามตรงนี้หมายความว่าไง สำหรับการ minor change เนี่ยกับรถในราคาล้านแปด ที่เอาคำว่า TRD มาใส่กับตัวรถ กับของจุกจิกจิกปะถะนิดนึง มันเลยกลายเป็นว่า Fortuner ราคาขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนบาท อันนี้คือเป็นราคาเนี่ยเช็คมาตอนปี สิบแปด สิบเก้า นะฮะ เพราะว่าสำหรับตัว TRD เนี่ยมันจะเริ่มตอนปี สิบแปด สิบเก้า ถ้าเกิดเรานับในช่วงของระยะไทม์ไลน์มันนะ มันจะเป็นแบบนี้ พอทิ้งทวน TRD ปุ๊บ มันก็จะไปเจอกับตัวใหม่แล้ว อย่างพวกแบบอะไรฮะ Leader Legender มันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ อันนี้เราก็อาจจะไปว่าเขาไม่ได้ เพราะว่ามันคือการตลาด แต่ถ้าเกิดอย่างรถใหญ่ๆแบบนี้เนี่ย ถามในมุมมองอ่ะนะสำหรับคนที่ถามสำหรับตัวรถประเภทอย่างแบบนี้ ส่วนใหญ่เขาต้องการตัวท็อป อันนี้คือเรื่องจริงฮะ คนจะมีความนิยามและก็นิยมตัวท็อปค่อนข้างสูงกว่าตัวปกตินะครับ เพราะว่าเขาลองมองดูในหลาย ๆ ปัจจัยเนี่ย สมมุติว่าอย่างตัวรองท็อปเนี่ย มันราคาประมาณสักล้านเจ็ดกับล้านแปด เพราะนั้นสู้ซะว่าไปเอาตัวท็อปทีเดียวเลยมันจบกว่า ถึงจะเป็นมือสองก็จริงนะฮะ แต่ความนิยมเนี่ยสำหรับตัวท็อปเนี่ยคือมันสูงมากกว่าอยู่แล้วแน่นอนนะครับ และก็ถ้าเกิดพูดในมุมของตัวมัลติมีเดีย ฟังก์ชันในการใช้งาน ระบบเสียงเนี่ยแดนจะเปิดให้ฟังนิดนึงในตอนที่เราขับกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ส่วนอย่างสมมุติใครอยากจะมาทดลอง feel ในการนั่งเหมือนกันในตอนนี้ขอเรียนเชิญนะฮะ เข้ามาที่ร้านเราได้เลย แต่ถามว่า Fortuner เนี่ยเป็นรถที่เกลื่อนถนนหรือไม่ มันก็มีคนใช้เยอะ ถูกต้องใช่ไหมครับ สมมุติอย่างคนที่เป็นวัยรุ่นในปัจจุบันตอนนี้วัยรุ่นสร้างตัวอาจจะมาเปลี่ยนเป็นวัยรุ่นสร้างครอบครัวแบบนี้ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในยุคสมัยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ อันนี้เราสามารถดูได้เลย แต่ก่อนเนี่ยรถเจ็ดที่นั่งอาจจะไม่ได้มีคนนิยมนิยามอะไรอย่างพวกนี้เยอะ ยังไม่ได้มี Fortuner เห็นเกลื่อนตลาดขนาดนี้เยอะ แต่ปัจจุบันเนี่ยคือมันไม่ใช่แล้ว รถมันได้รับความนิยมสูงในประเทศไทยนะฮะ อันเคยเคยเห็นแบบหนึ่งนะฮะ Fortuner เนี่ย ถ้าเกิดไปลาวเนี่ยนะ ราคาค่อนข้างที่สูงมาก บางครั้งในบางไตรมาสอาจจะคูณสี่เลยได้ซ้ำอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ แต่ก่อนหน้านี้เคยมีการดูนะ เราก็ยังคิดในใจเราเลยว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะ ในเมื่อค่าเงินมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยสำหรับในอาจจะเป็นประเทศเพื่อนบ้าน เขาอาจจะมีตัวจุดเงื่อนไขที่ปวดหัว งงงวย หรือว่ามีการอัปดีตราคาขึ้นไปแบบนี้มันก็มีเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ในกรณีที่อันส่วนใหญ่ขับเกียร์ออโต้เนี่ยพอเวลาติดไฟแดงแบบนี้อันก็จะเลื่อนเกียร์มาไว้อยู่ที่ตัว N นะครับอันนี้คือความถนัดของอันนะแต่สำหรับอย่างบางคนเอาแบบพูดกันบ้านๆเลยเขาก็จะเข้าดีไว้แบบนี้แหละแต่เขาสู้ซะว่าเหยียบเบรกเอาจะได้ไม่ต้องมาเสียแรงจับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งอ่าแบบนี้ก็มีเพราะนั้นตอนที่รถติดแบบนี้เราก็จะมาไล่รายละเอียดกันนิดนึงนะครับ สำหรับจอเนี่ยยังเป็นขนาดแบบเท่าเดิม แต่จะมีเป็นตัวสติ๊กเกอร์นะฮะที่เขียนว่าของ เจ บี แอล ลำโพงเนี่ยมันจะมีตัวใหญ่อยู่สองตัวตรงเสา A นะฮะลองเปิดเพลงให้ฟังนิดนึงไหม อ่าเดี๋ยวลองเข้าไปที่ Audio นะครับ เอฟ เอ็ม นะ น่าจะไม่ได้ติดลิขสิทธิ์อะไรแบบอยู่แล้วแหละ อ่า คือมันสามารถปรับได้มากกว่านี้นะครับพวกแบบระบบระบบเบรกอะไรพวกเนี้ย คือมันสามารถปรับได้เยอะกว่านี้นะครับพวกแบบอย่างเบสนะครับหรือว่าเน้นเป็นแบบในเชิงสาย อี ดี เอ็ม เนี่ยอันนี้เราก็สามารถมาลองเล่นดูได้แต่แต่ถามว่าถามว่ามันแตกต่างจากตัวปกติเยอะไหม ถือว่าเยอะนะสำหรับอันนะ ถ้าเกิดเรามองในเรื่องตัวความสวยงามนะ เพราะว่า เจ บี แอล เนี่ยคือมันเป็นพวกแบบอย่าง Home Theater ที่เขา ให้ความนิยมก็แล้วกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวแบบลำโพงบลูทูธหรือว่าจะอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นก็แล้วแต่ นะครับเพราะว่าตรงเนี้ยคือคือของเนี่ยมันมีราคา หรือว่าของมันมีชื่อเสียงอยู่แล้วก็จะประมาณนี้สำหรับในเรื่องตัวระบบเสียงนะ เราถามว่าทำไมเราต้องพูดในเรื่องตัวระบบเสียงด้วยเพราะว่ารถมันมีแบบนี้มาให้ครับ เราก็ต้องเอาของพวกนี้มาชูโรงให้กับมันสักนิดหนึ่ง นะฮะ paddle ชง paddle shift อะไรทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมดแต่สำหรับตัว Engine Start เนี่ยตรงนี้ถือว่าสวยเพราะว่ามันทำมาเป็นตัวสีแดงกุญแจก็ถือว่าสวยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตัวหน้าปัดเรือนไมล์ส่วนสำหรับอื่นๆเนี่ยจะมีการตกแต่งด้วยลายคาร์บอนเคฟล่าเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ สองจุดแปด เนี่ยอันกล้าการันตีเลยว่า อัตราเร่งดีมาก พอพอเราเหยียบเนี่ยนะฮะคือมันมาเลยแบบมาปื๊ดมาปื๊ดอะไรอย่างพวกนี้เลยถือว่าดีมากๆนะฮะเนี่ยลองดูดิครับ การต่อกงต่อเกียร์อะไรพวกนี้เราจะสัมผัสกับมันได้เลย แต่เดี๋ยวเราไปออกถนนใหญ่เดี๋ยวเรามาลองเข้าเป็นตัวขับสี่อีกครั้งหนึ่ง นะฮะเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนถนนใหญ่ครับ โอเคครับเราก็มาต่อกันเลยนะฮะ อันนี้เนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกเหมือนแบบพี่ๆได้มีโอกาสมามานั่งด้วยตัวเองนะฮะอันอาจจะบอกไม่ได้ว่าทุกคนอาจจะรู้สึก หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบที่อันบอกแบบนี้หรือเปล่า แต่ในความตั้งใจเนี่ยอันบอกเลยว่าอยากจะให้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย หรือว่าประมาณสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีครับ เพราะว่าอย่างรถพวกนี้บางท่านเขาอาจจะกำลังมีแผนดูไว้ แต่เขาอาจจะไม่เคยสัมผัส ตรงนี้ถามว่าอาจจะแก้ปัญหาให้กับพี่ๆเหล่านี้ยังไง นั่นคืออย่างแรก อันนี้แนะนำกันแบบตามตรง ต้องมาทดลองขับกับอันแบบนี้ อันนี้คือในหนึ่งกรณีแรก สอง ถ้าเกิดอะไรที่ไม่มั่นใจ หรือเราไม่มีความชัวร์ อันนี้ก็สามารถปรึกษากับอันได้ แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องมองในกรณีแรกกันซะเป็นส่วนมาก ถูกต้องใช่ไหมครับ แต่สำหรับตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดสมมุติอยู่ต่างจังหวัด อันก็ต้องบอกกับพี่เพิ่มเติมว่าสละเวลาอันมีค่าให้อันสักนิดนึง ครึ่งวันก็ได้ หรือแค่ในหนึ่งชั่วโมงก็ได้ อันนี้ก็ถือว่าจบแล้ว ตอนนี้เนี่ยความเร็วเกือบจะหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบ อันขอเน้นย้ำนะครับ เราสามารถเปลี่ยนจากตัวขับสองไปเป็นขับสี่ได้เลย โดยความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเค อันออกขวานะ ส่วนใหญ่อันเราลองมาทำเป็นคลิป test drive เนี่ย อันก็จะเน้นเป็นวันธรรมดานะครับ มันก็จะเหมือนกับว่ารถได้มีการสัญจรวิ่งใช้งานตามปกติ ให้เหมือนกับเราได้มีความรู้สึกในการขับมากที่สุด อันจะเน้นแบบนี้นะ คือเราสามารถตั้งธงไว้ได้เลยว่าเรามาทำคลิปในเชิงประมาณนี้ เราก็ต้องการให้พี่ๆเหล่านั้นเขาได้รู้ว่าพอเวลาที่เราได้มีความรู้สึกเอาแบบใกล้เคียงกันได้มากที่สุด ตรงนี้อันจะทำแบบเต็มความสามารถ อันจะทำแบบเต็มที่นะฮะ ให้มันเหมือนกับว่าเราเราดูแล้ว feeling หรือว่า segment ของอย่างตัวรถพวกนี้คือมันเป็นยังไงนะครับ แต่ Fortuner เนี่ยมันก็จะมีแบ่งออกมาเป็นสองแบบ นั่นคือ สองจุดสี่ กับตัว สองจุดแปด ถูกต้องใช่ไหมฮะ อันนี้เดี๋ยวอันค่อยไปชะลอด้านหน้านะครับ เพราะว่าทางมันค่อนข้างที่จะโล่ง เนี่ยดูดิฮะ อัตราเร่งถือว่าดีมาก จริงๆมันมี paddle shift มาให้นะ แล้วก็มีโหมด shift up shift down มาให้ ถามว่าถ้าเกิดอย่างเราใช้งานได้ไหมสามารถใช้ได้ แต่ถ้าเกิดเรารักความสบายเนี่ย แค่ดีปกติเนี่ยจบเลย ไปนู่นมานี่ใช้นั่นใช้นี่ เนี่ยเห็นไหมฮะ มันก็จะใกล้เคียงกับตัวเกียร์ธรรมดานะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องมาเสียเวลาในการเปลี่ยนเกียร์แค่นั้นเอง ส่วนอัตราเร่งอะไรพวกนี้เนี่ยยอมรับเลยว่ามันมันทำออกมาดีนะสำหรับตัวนี้เนี่ยเครื่องมันจะเป็นในรหัส หนึ่ง จี ดี สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี ถ้าเกิดถามว่าอย่าง Sigma โฟร์ หรือว่าตัวขับสี่ในเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร มันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร นะครับ หรืออาจจะ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อันนี้อันจำไม่ได้แบบเต็มๆก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ บางทีอันอาจจะจำหมดไม่ได้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่มันจะไล่เรียงอยู่กันประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดถามในเรื่องตัวราคาเนี่ยจำได้แบบแม่นยำเลยล้านแปด นะฮะล้านแปด ถือว่าราคาสูงมากนะครับ แล้วก็เราจะเห็นกับตัว Fortuner เนี่ยที่เป็นตัวพิเศษแบบนี้ค่อนข้างที่จะน้อย อันนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า All New ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนมาเป็น Leader หรือ Legender จะยังอยู่ในตัวโฉมหน้า All New อยู่เหมือนเดิม นะครับ ส่วนสำหรับ การนั่งโดยสารเนี่ย ถ้าเกิดอย่างผู้หญิงเนี่ยหรือว่าเรามีลูกสาวเนี่ย อาจจะเป็นผู้ใหญ่แล้วหรือว่าอาจจะกำลังเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ตอนหลังอ่ะแถวที่สามอ่ะนั่งได้สบาย นะฮะพูดแบบนี้ได้เลยแล้วก็อัตราการกินน้ำมันเนี่ย ถามว่าน่าเกลียดไหม ถ้าเกิดเราขับในความเร็วที่ไม่เกินรอบที่มันมีกำหนด มันจะมีไฟ Eco Mode แสดงแจ้งเตือนเหมือนกับรถรุ่นอื่นๆของ Toyota สอง มันจะมีการปรับเปลี่ยนระหว่าง Power Mode กับตัว Eco Mode Power Mode เนี่ยอันเคยบอกพี่ๆไปหลายครั้งว่า ถ้าเกิดเอาแบบการใช้งานตรงๆเลยของตัว Power Mode เนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่กับในในในช่วงเร่งระหว่างแซงประมาณนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เหมาะ นะฮะโอเค เนี่ยองศาในการเลี้ยวเนี่ยสำหรับถนนสี่เลนเนี่ยคือสบายเลย อ่ะลองเปลี่ยนดูนะครับ ตัวปรับขับสองขับสี่จะอยู่ทางด้านด้านคอนโซลหน้า อ่า ถ้าเกิดขับสี่เนี่ยเราเปลี่ยนมาเป็นตัว เอช สี่ ปุ๊บ หรือว่า โฟร์ High ถ้าเกิดไฟมันยังไม่ขึ้นเป็นสัญลักษณ์ ค้างแสดงว่ามันยังไม่ได้เข้าตัวระบบขับสี่ แต่ถ้าเกิดไฟมันเป็นตัวรูปค้างแล้วเราสามารถเข้าเราใช้ขับสี่ได้เลยอันนี้คือมันจะเป็นลักษณะของการทำงานนะครับส่วนถ้าเกิดจะเปลี่ยนไปอีกตัวหนึ่ง โฟร์ High มันเปลี่ยนได้แต่ โฟร์ Low โฟร์ Low เนี่ยอันขับขับสี่มาเนี่ยไม่ว่าอันจะไปเอารถไม่ว่าอันจะขับมาถ่ายคลิปหรือว่าอันจะขับมา test drive แบบนี้ ส่วนใหญ่อันจะจอดรถนะครับแล้วก็ค่อยเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง อยู่ในตำแหน่งของตัวเกียร์ว่าง หลายคนก็อาจจะบอกว่ามันเปลี่ยนได้เลยหรือว่ายังไงอะไรสักอย่างหนึ่งสามารถทำได้หลายอย่างนะฮะแต่ถ้าเกิดมองในความถนัดของอันเนี่ยอันจะถนัดแบบนี้ซึ่งเราจะมีความคุ้นชินกับกับตรงนี้มากกว่านะครับแต่พี่ๆหลายท่านเนี่ยที่เขาเคยใช้ออฟโรดมาเนี่ยเขาก็จะฝีมือและระดับพาการและพวกนั้นก็คือเขาได้เต็มที่เลยเพราะว่าพี่ๆเหล่านั้นเนี่ยคือเขาได้เต็มที่ นะครับ แบบเต็มประสิทธิภาพเลยอะคือเขามีความเชี่ยวชาญแล้วในตัวระบบขับสี่ในรถหลายๆรุ่น ถ้าเกิดสมมุติว่าอันอยากเปลี่ยนไปเลยตอนนี้แปดสิบกิโลเมตรอันปรับเปลี่ยนเหมือนเดิม ปกตินะฮะ บางครั้งเนี่ยอันจะลองเล่าให้พี่ๆฟังแบบนี้ครับบางตัวเนี่ยถามว่าเราเข้าขับสี่แล้วเนี่ย ทำไมมันยัง มันยังไม่เข้าขับสี่ให้เรา ถ้าเกิดอย่างสมมุติจอดอยู่นิ่งๆเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่อันได้มีการลองมา ถ้าเกิดเราได้ขับเราได้เปลี่ยนขับสี่แต่เราไม่ได้มีการขยับรถ มันจะเข้าขับสี่ช้านิดนึง เพราะว่าอะไรเพราะว่าสำหรับตัวระบบขับสี่เนี่ยก่อนที่จะมาหาเราเลยเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีการใช้มานาน หรือว่าอาจจะยังไม่ได้มีการใช้อะไรประมาณนี้ก็มีส่วนที่จะคิดได้เพราะนั้นพอเวลาเราเข้าขับสี่เราลองดูแบบนี้ครับว่าสำหรับตัว ระบบเนี่ยมันจะขึ้นเป็นไฟโชว์ค้างให้เราได้เห็นหรือไม่อันนี้เราสามารถดูได้เลย ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นะฮะสำหรับการขับขี่ตัวรถ Fortuner มันก็จะเหมือนคล้ายๆกับตัวรถเก๋งแหละนะฮะเพียงแต่ว่า body เนี่ยคือมันจะสูงกว่านะครับอันพูดในมุมขับสี่แบบนี้อันก็อยากจะบอกให้กับพี่ๆได้ทราบว่ารถ ขับสองก็คือปกติ รถขับสี่ก็คือใช้งานได้ตามปกติเพราะว่าตรงนี้อาจจะมีการ test ก่อนอยู่แล้วล่วงหน้าหรือว่าก่อนที่จะลงจะล้างอะไรพวกนี้เราจะมีการตรวจสอบเราจะมีการเช็คให้มันแบบ balance นะฮะมากที่สุดในเรื่องของตัวการตั้งคำถาม เพราะนั้นอย่างแบบนี้คือเราชัดเจนนะฮะเนี่ย บนถนนตอนนี้ก็เหมือนกับคนใช้งานขับขี่ทั่วไป ถ้าเกิด อันไม่ถนัดเข้าที่อยู่เลนกลางอันก็มาออกขวาแบบนี้ได้เลย บอกแล้วว่าอัตราเร่งเนี่ยคือมันดี แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราไม่ต้องการที่ขับเร็วขนาดนั้นเราอยู่ในเลนกลางปกติเหมือนเดิมก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ใช้งานง่ายๆไม่ยุ่งยากแล้วก็รถไม่จุกจิกด้วย Fortuner นี่ถือว่าไม่จุกจิกนะฮะ เพราะว่ามันเป็นตัวรถตลาดเป็นตัวรถแบรนด์หลัก ใช้งานได้หลายอย่างนะครับในตัวเมืองก็ดีออกต่างจังหวัดนอกตัวเมืองก็ดีเข้าเป็นตัวขับทรงขับสี่อะไรพวกนี้ก็ได้ เคยมีพี่อยู่ท่านหนึ่งเขามาออกตัวพวกแบบอย่าง Sigma Four นี่แหละนะฮะที่ร้านเรา นะครับเพียงแค่ว่าถนนอาจจะเป็นลูกรังข้างหน้าไม่กี่เมตรก็ปรับขับสี่ได้เลย ทำไมเขามองแบบนี้รู้ไหมฮะ ก็เขาคิดว่าไหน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 ๆมีการใส่แบบนี้มาให้แล้ว ก็ต้องใช้ให้เต็มที่นะครับ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะ ซื้อรถที่มีระบบไฟฟ้าเยอะ หรือว่าซื้อรถที่มีออปชั่นเยอะ อาจจะไม่ได้ชิน อาจจะมีอาจอาจจะกลัวว่าอาจจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่า หรืออะไรหลาย ๆ อย่างนอกจากนี้ พี่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวจะเป็นคนแนะนำให้ และมันจะเข้าใจรายละเอียดเลย อย่างลูกค้าต่างจังหวัดอะมาดูรถพวกเนี้ยแบบตาสีตาสาเลย เกษตรกรหรือว่าจะเป็นอาชีพไหนก็แล้วแต่ เขาอาจจะไม่ได้มีความคุ้นชินกับรถพวกนี้ เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าไฟฟ้ามันค่อนข้างที่จะเยอะ อันก็สามารถทำให้พี่ๆเหล่านั้น หรือว่าคนในอาชีพนั้นๆ หรือว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดอยากจะได้รถแบบนี้ ใช้งานสักคันหนึ่ง อันเจ้าให้แบบละเอียด อันเจ้าให้แบบยิบยิบเลย เพราะว่าเราซื้อแล้วทั้งทีเราต้องรู้ว่ามันมีอะไรบ้าง และมันใช้งานยังไงสำหรับคำว่า Sigma โฟร์เนี่ย มันต้องเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ถึงจะเป็นสิ่งที่มันตรงตัว แล้วก็ชัดเจน เราอย่าไปซับซ้อนมากกับของพวกนี้ ทุกอย่างต้องพูดออกมาจากในข้อเท็จจริงนะฮะ เพราะนั้นซื่อสัตย์กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะดูแบบผ่านตาหรือว่าจะดูแล้วก็อาจจะมาเจอกันที่ร้านในอนาคตก็ได้นะครับ ส่วนสมมุติอย่างอันเข้าเกียร์ D ไว้แบบเนี้ย ตอนนี้อันเปิดไฟ Eco Mode อยู่นะฮะ มันก็จะเหมือนกับปกติอะถามว่ามันช่วยไหม ถ้าเกิดเราลองวัดจากตัว Shift A มันมันจะเห็นได้เป็นตัวเลขหน่อยหนึ่ง แต่ถือว่าไม่ได้แบบน่าตกใจอะไรเยอะมาก เพราะว่ามันไม่ทำเหมือนกับตัว Mu X นะฮะ หรือว่าอย่างของ Isuzu แต่ Isuzu อันนี้คืออัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ย น่าตกใจ เพราะว่ามันจะประหยัดกับตัว Revo เยอะนะครับ อันนี้อันพูดในมุมเชิงข้อเท็จจริงเลย แต่ว่ารถเนี่ยมันมีการใช้งานใช้เยอะใช้น้อย มันก็ต้องมีการกินอยู่แล้วครับ เป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับตัวระบบเครื่องยนต์สันดาปพวกนี้นะครับพอเวลาที่สมมุติอันเข้าในตำแหน่งเกียร์ที่เป็นตัว D ปกติ โดยไม่ได้เลื่อนมาเป็นตัว change แบบ manual สมมุติอย่างนั้นกด paddle shift เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัว S นะครับ คือเปลี่ยนมาเป็นตัวเกียร์ manual ได้เลย แต่มันจะขึ้นมาเป็นตัว เอส สี่ ก็คือจะเข้ามาอยู่ในตำแหน่งตัวเกียร์ สี่ หลายคนตกใจว่ามันเป็นเพราะอะไร มันมันมีการตั้งค่ามาแบบนี้ เพราะนั้นเราไม่เราไม่ต้องไปตกใจ ถ้าเกิดเราอยากให้กลับมาเป็นหนึ่งเหมือนเดิม มันก็จะเหมือนกับตัวเกียร์ธรรมดาแล้วอ่ะสมมุติตอนนี้อันวิ่งอยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปรียบเทียบซะว่าเกียร์เกียร์สองเกียร์สาม ถ้าเกิดนั้น change ลดลงมาเหลือเกียร์หนึ่ง มันก็จะมีการกระตุกแบบนี้เหมือนกับตัวเกียร์ธรรมดา ถูกต้องไหมฮะ อันนี้มันจะเป็นเหมือนกันเลย step เดียวกัน เพราะนั้นเนี่ยมันจะคงคงไว้อยู่ที่ประมาณ เอส สี่ หรือว่าเกียร์สี่ประมาณนี้ ไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องน่าตกใจนะฮะ รถมันมีการตั้งค่าตัวระบบมาแบบนี้นะฮะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย ถือว่าการนั่งการขับอะไรพวกนี้ถือว่าชิลๆนะครับ สบายๆนะ คนมีอายุใช้ก็ โอเคอะนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก ทำเพื่อใช้งานในครอบครัว แต่เขาเนี่ยถ้าเกิดยังเป็นตัวขับสี่เนี่ย มันก็จะเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ตัวรถที่ดีกว่าเดิมให้มันดีขึ้นไปอีกกว่านี้มันก็มี นั่นคือ Fortuner คันนี้นี่แหละนะครับ โอเคนะฮะ ทุกอย่างเรียบร้อย โดยสรุปทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัววิสัยทัศน์มองได้ง่ายมาก ไม่ได้มีการบดบังอะไรเลย หน้าเนี่ยสำหรับตัว All New เนี่ยคือมันจะยื่นยาวแบบนี้ แต่ไม่ใช่ว่าเราพังโง่หัวแบบนี้เราจะไม่มองเห็นข้างหน้า อันนั้นคือไม่ใช่นะครับ ส่วนในคำว่า TRD อันจะสรุปให้ฟังแบบง่ายๆ มันจะมีการเพิ่มในเรื่องตัวชุดแต่งสำหรับอย่าง TRD ที่เป็นตัวหน้า All New แบบเนี้ยหนึ่งนั่นคือกันชนหน้าแล้วก็ตัวกันชนท้าย สองหลังคาจะมีการแรปสติกเกอร์สีดำ สามนะฮะภายในในเรื่องของตัวอ่า พีเดียนะฮะหรือว่าระบบฟังเพลงอะไรต่างๆเนี่ย audio เนี่ยนะฮะมันจะเปลี่ยนจากลำโพงที่เป็นของศูนย์เดิม เปลี่ยนมาเป็นของที่มียี่ห้อ ที่มันเป็น home theater ที่อยู่ในบ้านเลยด้วยซ้ำนั่นคือลำโพงของ เจ บี แอล นี่คือสิ่งที่แตกต่างกับการตกแต่งด้วยคาร์บอน Kevlar เล็กๆน้อยๆโอเคนะฮะสำหรับตรงนี้อ่านว่าพี่ๆน่าจะ get กัน แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติมีคำถามหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ หรือไม่งั้นเนี่ย add ไลน์มานะ บอกว่าขอคุยกับอันหน่อย ต้องการตรงนี้อยากทราบตรงนี้อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวคุยกับอันแบบตัวต่อตัว อันจัดให้ได้นะครับ โอเคนะฮะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับในคลิปนี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna f with me.